อันนี้คือเขาเป็นอะไรคะ
เขาเครียดตอนนี้เวลาที่คุณไนท์อะครับนั่งอยู่อย่างเงี้ยผมเดาว่าคุณไนท์อะไม่เคยไม่เคยอยู่นิ่งๆขนาดนี้ เพราะสิ่งที่มันทำคือมันมีเสียงสองคืออีทอีทคืออุทธรแล้วก็มีการเกาตัวเกาถี่เลยใส่จุงแล้วอยู่นิ่งๆขนาดนี้ มันแค่อุทธรเราแค่รู้พอว่ามันอุทธรมันไม่พอใจพร้อมกันดิ้นมากดิ้นน้อย คือความกล้าแทบจะไม่ดิ้นเลยถูกปะ มีงับมือ
ไม่ยอม
ไม่ยอมมีงับกลับผมถือว่ายังไม่เยอะมากแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยใช้มือไปกดลิ้นอะไรแล้ว มันก็เลยเหวออ่ามันก็เลยเหวอไม่มีปัญหา
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ออกจัดดี อันนี้คือท่า standby ที่สวยมาก แต่หูไม่ได้ เห็นหูสามเหลี่ยมไหมผมที่ผมต้องการคือหูลู่อย่างนี้ ถ้าพูดเขาดูนิ่งๆ แต่หูเป็นกระต่ายอย่างนี้เลยสามเหลี่ยมอย่างนี้ แสดงว่าตอนนี้เขากำลังเฝ้าระวังอยู่ทำตัวดีเพราะเขาทำตัวเอง เนี่ยนั่งหมอบได้หมด หันทางไหนก็ได้นะไอ้ตัวนี้ผมว่าไม่ยาก ถ้าแบบเข้าใจระบบมันแล้วก็จังหวะดีๆผมว่าได้กลับบ้านไวเดิน walk เสร็จปุ๊บแล้วเราเหมือนกับว่ามีกิจกรรมอยู่แล้ว พาเขาไปเดินเล่นนอกบ้าน เราค่อยไปเดินยาวๆ อย่าเอาไปรวมกันนะ leader walk ตามท่าเลยครับ ชื่อมันคือการเดินแบบผู้นำ การเดินของเราภาพแห่งผู้นำอย่างเดียว อ่าและให้เขาเป็นผู้ตาม เราต้องมีท่า stand by ก่อน เราจะไม่เรียกชื่อ เราจะไม่เรียกชื่อ Data ปะถามว่าไม่พูดอย่างที่บอกครับ เราต้องการการ stand by คือเขามีหน้าที่สนใจเราอย่างเดียว ฝึกให้เขาสนใจเราอย่างเดียว มันจะกลายเป็นการดึงโฟกัส เพราะฉะนั้นน้องหมาจะไม่มีสิทธิ์มอง เพราะมันโดนเราดึงโฟกัสกลับ เริ่มตรงไหนหยุดตรงนั้น หยุดคิดอยู่ในกรอบของเรา ถ้าเธอจะนั่งหรือหมอบ เธออยู่ใกล้ๆแม่คือยืนคู่กันเท่านั้น การหันมันบอกว่าตอนนี้เขาร่วมมือกับเรากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเขาเดินไปข้างหลังเกินไปเราดึงกลับมาครับ ดึงเบาๆ ไหวปะไหวปะได้ปะได้ปะได้ปะ หนู <laughs> เผลอเรียกลูกกันแล้วหนู โอเคข้างกันแล้วหย่อนเขาสามารถเรียนรู้ผ่านเราโดยที่อยู่ซ้ายมือเท่านั้นโอเคพอไหมคุณไนท์พอรู้สึกน้องไม่ได้ต้านแล้วผมอยากให้คุณไนท์กลับมายืนปกติอาจจะมายืนสี่ขาก็ได้อ่ะโอเคเงียบไปเลยปึ๊บกำลังหันเดินตามเส้นเลยครับเส้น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 พอไปถึงเส้นนู้นนะเดินกลับมาทันทีกลับมาเลยปึ๊บอย่าชะงักนะใช่แล้วพอเขาเดินตามน้องคุณไนท์หย่อนนิดนึงเดินอย่าหยุดอย่าหยุดแต่หย่อนเชือกได้ใช่แล้วให้เขาอยู่ซีกซ้ายเราเสมอถูกเห็นหูรู้ไหมนะเห็นหูรู้ไหมถามเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่เปิดจังหวะให้เขา challenge เราเลยครับเขาจะรู้สึกว่าเขาลองนะลองไม่ร่วมมือลองไม่เดินเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยสู้ด้วยแรงไม่ได้เพราะทุกครั้งที่น้องหมาไม่ร่วมมือไม่ว่าจะเป็นทิ้งตัวลงนอนหยุดยืนหรือลังมันคือการ challenge ด้วยแรงถ้าเราเข้าใจทฤษฎีตัวนี้ครับ เดี๋ยวนะนั่งหมอบหย่อนนั่งหมอบรถ defense นี่คือร่วมมือเจ็ดห้า อันนี้พูดก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ยกลับบ้านรอบเย็นนะเดินแค่อย่างเงี้ย control แค่สามสิบวิหนึ่งนาทีเนี่ย Data ไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ภาพจำระหว่างเรากับ Data Data รู้สึกว่าหย่อนอีกได้นั่งหมอบรู defense หมอบยิ่งดี Data ก็จะเห็นภาพที่เราแข็งแรงครับให้เขาเห็นภาพที่ชัดที่สุดว่าเราแข็งแรงกว่าถ้าสมมติเขาลองนั่งนั่งอยู่แล้วลองเราไม่โกรธเขาอยากลองลองไปแต่เราก็ไม่ยอมเหมือนกัน นะครับเห็นหูซ้ายไหมจะเริ่มกระดิกเห็นแววตาไหมถ้าเราอยู่กับ Data ทุกวันจะเห็นแววตามัน soft ลง เพราะตอนแรก Data มานี่ Data แบบ วาย อาย อ่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันโดนปลดล็อกด้วยพละกำลังด้วยจังหวะสองเรื่องนะน้องหมาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน control แม่ไม่ได้พอมัน control แม่ไม่ได้ปุ๊บสิ่งที่มันจะทำครับคือมันจะรู้สึกว่าโอเคเห็นปะเหยียบเท้าเห็นปะเห็นเหยียบเท้าไหมเห็นมันคลานปะไม่มีไม่มีบังเอิญนะขยับปุ๊บตามขยับปุ๊บตาม
แล้วอย่างงี้ แล้วอย่างงี้ต้องทำยังไงคะ
อย่างนี้เราต้องยืนอยู่ที่เดิมครับแล้วก็จัดท่าน้องหมาไปซ้ายมืออันนี้ผมถือว่าข่มด้วยท่าน่ารักถ้ามันเรียนรู้ว่าข่มด้วยท่านี้ได้มันจะข่มเราบ่อยด้วยท่าน่ารักแล้วก็ยืน smart smart อ่าได้นั่งหมอบรุดเฟนนี่คือเจ็ดห้าเห็นไหม ขาติดขาติดปะถบนิดนึงอ่ะบอกเขาว่าเฮ้ยคนละชั้นกันถ้าฉันไม่เรียกชื่อแกนะ Data แกไม่มีสิทธิ์โดนตัวฉัน ระบบนี้ถามว่ามีผลอะไรถ้าไม่เรียกชื่อไม่โดนตัวมันจะไม่มีสิทธิ์มาวิ่งกัดคุณคือเรากันทุกประตูตั้งแต่ประตูแรกคือถ้าไม่เรียกชื่อแกไม่มีสิทธิ์โดนตัวฉันแกจะไม่มีสิทธิ์วิ่งเข้ามากัดฉันเวลาแกไม่พอใจเห็นปะเขากล้องขาติดปะสังเกตดีๆนะรองเท้าก็ถือนะ
อ่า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  ค่ะ
เรียกสูงดาต้าเก่งมากใช้ฟันไม่ว่าจะเบาจะแรงจะบังเอิญหรือตั้งใจไม่สนแล้วที่มันโดนเนี่ยพอเรื่องกัดนี่แหละลองคิดดูดิยังครับมันจะกัดเราน้อยลง eye contact eye contact คืออะไรมองแล้วยกหน้า ด้วยอะไรก็ตามครับเวลาถ้ามันเกลียดเราอ่ะมันจะไม่หันไปมองหน้าคุณไหนอ่าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดมันจะมองโอ้ยแข็งแรงจังเลยอยู่ด้วยดิรู้สึกถึงความประทับใจครับเวลามันมองมันจะมองแบบมองมองด้วยตา
อ่าใช่ <laughs> ตอนอยู่บ้าน
มองเหมือนมันมันเป็นบอสอะแล้วมันมองมันมันมันสนใจเรานะเจ้านายมองลูกน้องมันก็จะหลีตามองถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันปลดล็อกครับมันจะมองยกหน้าแต่เวลามันมองยกหน้าเชื่อใจเราจริงๆครับต้องไม่มีของกินหรือของรางวัลนะไม่มีขนมหรืออะไรนะต้องเผลอตัวเนี่ยเห็นปะหูลู่หน้าหน้าแบลเห็นไหม อ่าหน้ามันแบลขึ้นเขาหน้าแบลขึ้นเกิดจากอะไรตามันไม่หลีลงไงไม่จ้องหาคำตอบไงตามันกลมเดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้คุณไนท์เดินอีกหนึ่งรอบเสียงสองคืออุทธร รู้ว่าว่าอุทธรพอไม่ต้องไปสนใจระหว่างทำมีการเกาเลียเท้าเลียว่าเพศคืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวกแสดงว่ามันมีการปรับถ้ามีปรับโดนอย่างนี้มันจะเริ่มเหนื่อยมันจะเริ่มหลับเพราะมันใช้สมองคิดความสุขเขาเมื่อเขามองเราเป็นไอดอลเขามองเราเป็นผู้นำ ranking ที่สูงกว่าความสุขของเขาคือการมองเราอย่าลืมว่าธรรมชาติของสุนัขไม่ได้เกิดมาเพราะของเล่นเพราะฉะนั้นคือเราทำให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่คนนี้แล้วมีความสุขมันก็จะมอง แค่นั้นพอ
ถ้าถ้าเวลามันอยู่ในกรงแล้วแบบมันก็มองเราอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็
ไม่ว่าติดงานดูทีวีดูอะไรอยู่อะ energy มันมาให้ถูกทางปล่อยให้มันโฟกัสเราถ้ามันจดจ้องหาคำตอบ standby ต่อให้ไม่ได้ใช้งานต่อไม่ให้เรียกครับมันมีความสุขมาแล้วเพราะมันรู้สึกว่ามันได้มองคนที่ ranking ที่สูงกว่ามันเสียงสองคืออุทธรณ์นะอ่ะก่อนเราเริ่มเดี๋ยวคุณไนท์ยืนซ้ายก่อนขอเป๊ะอย่างที่บอกคือเวลาเราทำเนี่ยเราทำน้อยมากแต่เราขอจังหวะแม่นๆนั่งหมอบรู defense เห็นหูป่ะเนี่ยถามไม่มีครบครบมันวนมันวนอยู่แล้วมันวน loop เห็นป่ะมันจะเริ่มทำให้เห็น สี่ห้ารอบแล้วมันเป็นเรื่องจริงมันไม่ใช่บังเอิญหูลู่เห็นป่ะหูลู่เห็นปะนี่หูลู่ relax ไหม relax ไม่ต้องดุด้วย
แต่ว่าเอาเท้านิดนึง
อ่ามันเหมือนเหมือนลองอ่ะไอ้ยังไงบอกว่าขอรอบหนึ่งครับไปเลยค่อยๆนะอ่ะค่อยๆเดินไปเลยแล้วก็ไปเลยเดินไป flow อย่าหยุดนะครับหนึ่งหย่อนนิดนึงแต่เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคือเราไม่ต้องการลากเขานะเขาเดินตามไหมต้องการความร่วมมือด้วยหยุดสวยๆนะครับคู่เลยปุ๊บแล้วหย่อนถูกแล้วเรารอดึงกลับมายืนคู่กันอันนี้จริงๆแล้วเขาพยายามลองดูว่าเขาถอยไปที่อื่นแล้วเขาไปลด defense ได้ไหมซึ่งเห็นปะร่วมมือห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบิดเสียงแต่
เก่งมา
แล้วจับตัวเลยอ่าอุ้มไปหาคุณอู๋เลยพักหนึ่งนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมือคุณอู๋อุ้มก่อนอุ้มดูพร้อมไหมไอ eye contact เห็นไหมเออตรงคุณอู๋มีทุนที่ดีหรือไม่ก็ได้ที่ส่งจากคุณไนท์โอเคเอาคุณอู๋เดินเลยครับเดินเลยครับไปเลยช้าๆเดินตามเส้นครับคุณอู๋เส้นขวาโอเคเดินตามเส้นหลังหันแล้วเดินตามเส้นกลับมาเวลาตามเราให้เราหย่อนเชือกนิดนึงเราอยากดูความร่วมมือของคนเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกหยุดหลังเส้นแล้วให้น้องหมายืนคู่กับเรานะสวยๆไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือแล้วหย่อนนิดนึง เนี่ยนั่งหมอบรถ defense นับห้าเรียกชื่อเสียงบิดอุ้มแล้วพอ
เก่งมากตาต้า
ใช่แค่นี้เองแค่นี้เองถ้าจังหวะใช่จังหวะ flow อุ้มได้เลยครับอุ้มได้เลยนี่คือการ release ออกอ่าจังหวะใช่จังหวะ flow แค่นี้ไอ้นะถ้าเอาจริงๆนะมันอาจจะได้อานิสงส์จากคุณไนท์ไม่เคยไม่เคยโดนฝึกอ่ะพูดตรงๆให้แต่ขนมของกินใช่ไหมฝึก
skill อย่างเดียวใช่
ใช่ใช่
นั่งฝึกนะเนี่ยลองคุณดูเห็นปะเวลาคุณอูจับหรือคุณไนท์จับเห็นหูรูปปะล่ะดูหน้าตาแววตาเห็นไหมเกาหน้ามันจะสองที อ่าเห็นปะเกาปากเกาปากก็สองที
เออ
ไม่มีอาการงับไม่มีการสะดิ้งใช่ปะ
ที่มันจะมาหันมางับ
เงียบไล่ใช่ไหมนั่นแหละครับเห็นไหมไม่มีถามว่าทำไมไม่มีมันไม่ได้เราไม่ได้ใช้ fear base คือเราไม่ใช่ความกลัวว่าแบบเฮ้ยเกาปุ๊บกัดแล้วเราตบไม่ใช่คือเราสร้างภาพจำมันใหม่ว่าเราอ่ะคือ ranking ที่สูงกว่าเราคือตำแหน่งที่สูงกว่าดังนั้นคือถ้าเราบอกมันแล้วมันคิดตามทันมันจะไม่ปฏิเสธเราแต่ถ้าเราไม่ปรับพฤติกรรมแต่เราใช้วิธี fear base คือทำให้มันกลัวงับปุ๊บตบงับปุ๊บตบแทนที่มันจะเข้าใจอ่ะมันอาจจะหยุดแต่มันกลัวโดนตบแต่คราวนี้พอมันขวบหนึ่งอ่ะคราวนี้มันไม่กลัวมือแล้วไงมึงตบกูสู้
อย่างนี้ถือว่ายากไหมครับ
ไม่ยากแต่ตอนทดสอบอะทดสอบก็ไม่ยากก็เราก็เห็นพร้อมกันว่าไม่ดิ้นถูกป่ะแต่ว่ามีอาการป้องกันตัวแต่ไอ้ป้องกันตัวตัวนั้นอะมันก็บอกอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเราใช้วิธีการกดลิ้นมามันก็เลยกลัวมือไงอ่าแต่ถ้าไม่เคยกดลิ้นมาแล้วมันไม่ยอมไงผมถือว่ายากแต่นี่คือมันเหมือนกับอาจจะระแวงมืออ่าเห็นไหมหูรูสบายคราวนี้มันจะมีอย่างนี้นะครับผมอยากให้ส่งการบ้านเจ้าของยังเดินถูกอยู่ไหมสองน้องหมาร่วมมือและภาษาร่างกายที่เขาแสดงในคลิปเวลาอยู่บ้านอ่ะมันเป็นยังไงเราจะได้คุยกันเช็คกันคือส่งการบ้านผมนิดนึงนะครับถ้าสะดวกนะ
ได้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 
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับเนี่ยอย่างมุดลองเรียกเดี๋ยว
ตาต้า
ดาต้า
ตาต้า
ตาต้ามานี่
ตาต้า
ตาต้ามานี่
ตาตา
ไม่ฟังแล้ว
ไม่ฟัง
เวลาเรียกน้องหมาครับต้องบิดเสียงสูงอย่างเช่นตาตา
ตาต้ามานี่
จ้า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 เก่งมากอย่างนี้คือพยายามพยายามคุยกับน้องหมาครับในช่วงนี้ผมแนะนำว่าให้คุยเหมือนตัวการ์ตูน
ตาต้ามานี่
เพราะสุนัขมันจะชอบเสียงสูงยิ่งไม่มาเพราะว่าความเร้าใจไม่มีอย่างเงี้ยลองดูครับ
ตาต้ามานี่ตาต้ามานี่
เห็นป่ะมาไม่รอดหรอกเราเห็นหูรูป่ะเพราะฉะนั้นคือเวลาเวลาเราเรียกซ้อมซ้อมเรียกอย่างเงี้ยครับต่อให้เขายึกยักมาช้าเขามาแล้วห้ามดุครั้งต่อไปเขาจะเริ่มรู้สึกว่าไม่สนุกแล้วเขาจะเริ่มไม่มา
บอกพอแล้วบ่อยไปแล้วนะเอ้ย
นี่ไงมาจับแล้วพออ่าแล้วคราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งเวลามันมาอย่าให้มันเรียนรู้การแฉวบไม่งั้นมันจะแฉวบบ่อย <laughs> วิธีการเรียกคือจบเกมคือมาตรงมาหาเราแล้วพอ
มานี่แล้วมานี่ มานี่
ขวาเลยเก่งมากแล้วชมด้วยอ่าต้องอย่างนี้อย่างนี้